สำหรับไขมันซีสก็คือน้ำมันโอเมก้าเป็นตัวดีนะฮะไขมันทรานเนี่ยมันเป็นตัวร้าย ไอ้พวกไขมันทรานเนี่ยทำให้เกิดโรคไม่มีเชื้อพวก NCD ทั้งหลายพวกนี้จะทำให้เกิดโรคแทบทั้งหมดเลยส่วนไขมันซีสเนี่ยไปล้างเอาไขมันทรานออกทำให้ระบบเลือดของเราเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนน้ำยาล้างท่อดีๆนี่เองเพราะฉะนั้นเมื่อท่อเราสะอาดเลือดเราสะอาดไม่มีความหนืดไม่มีความเหนียวข้นจากไขมันทรานแล้ว สุขภาพเราก็จะดีเอง ถ้าเราบริโภคน้ำมันโอเมก้า369ในสภาพที่ดีการผลิตที่ดีเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปล้างไขมันทรานออกไปหมดเลยแล้วนอกจากนี้พอกินเข้าไปสักพักหนึ่งประมาณสักอาทิตย์ขึ้นไปเมื่อไปตรวจเลือดก็จะพบว่า LDL เนี่ยลดลงแต่มันลดลงยังไม่ดีเท่าไหร่ควรจะไปออกกำลังกายช่วยจะลดลงได้เร็วนะฮะและ HDL เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลย นะอันนี้จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติถ้ายิ่งออกกำลังกายช่วยยิ่งดีใหญ่ผลปรากฏชัดดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าสำหรับผู้เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดอุดตันนะครับพวกนี้จะเกิดจากไขมันทรานโดยส่วนใหญ่นะฮะเกิดจากไขมันทรานไปแพ็คแน่นและทำให้หลอดเลือดค่อยๆตีบไปเรื่อยๆการไหลเวียนก็จะช้าลงและเลือดยิ่งข้นหนืดปั๊มก็จะทำงานหนักขึ้นก็คือหัวใจทำงานหนักขึ้นความดันก็จะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอากินไขมันโอเมก้าหรือไขมันซิสเข้าไปเนี่ยมันจะไปล้างไขมันทรานออกทำให้เส้นเลือดเราโปร่งขึ้นนะฮะการไหลเวียนโลหิตจะดีขึ้นเลือดใสขึ้นทำให้การหมุนเวียนโลหิตดีขึ้นเซลล์ทุกเซลล์ก็ได้รับอาหารได้เต็มที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงให้อาหารเหล่านี้ไปหล่อเลี้ยงเซลล์ได้ดีที่สุดนั่นคือเราต้องลดความหนืดของเลือดลงความหนืดของเลือดก็เกิดจากไขมันทรานทั้งหมดเลยนะครับ